แต่ว่าอีเนี่ยอีเนี่ยโมมักมันอยู่ได้นำมันนี่
ตอนนี้ก็สับเนื้อนะคะ นี่ ตอนนี้ก็สับเนื้อนะคะ วันนี้จะทำก้อยเนื้อนะคะ ก้อยดอนะคะ
ปันไปเถอะ
ครับมาหั่นหั่น อันนี้ก็ ย่างหมูนะคะ ย่างหมู แล้วก็มีเสือร้องไห้ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ อืม อร่อยแน่นอน อันนี้ก็มานั่งรอกินนะคะทุกคน นั่งย่างเนื้อนะคะ
มันเด้ไปล่าง
คนนั่งย่างเนื้อนะคะ
ใต้ใต้ หาเบิ่ง
ย่างไปค่ะ ย่างไป แล้วก็มาทำลาบกันค่ะ อาจจะมองอย่าง จะดูวิธีปรุง
อันนี้ดีตินี่
เอาไอ ดีแม่ดี
แม่นบ่
ดีดีจ้ะ ค่ะ
ซิมเบิ่งในปุ่นมันมันคือบ่เผ็ด
บ่เผ็ดสิบ่พริกบ่เผ็ดน่ะ
มันจั่งใดเออแสดงว่าพริกบ่เผ็ดคันแม่นอยู่เรือนใส่ส่ำนี้
เต้
ออกหูเดะ
อืม บ่เผ็ดเลยแม่
บ่เผ็ดเลยแม่นบ่
บ่บ่
บ่ซื่อๆเลยแม่นบ่
ซื่อลืออยู่